สวัสดีครับวันนี้กับร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้กับรถBenz-S สามร้อยนะครับที่เข้ามาเคลือบเซรามิกนะครับมิตัว พรีเมียมนะครับ โปรแกรม ISM นะครับเป็นการเคลือบเซรามิกนะครับที่ ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยและรามอินทรานะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับมันขาวขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมฮะขี้ไคลนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับเป็นการขัดหยาบใช่ไหม อ่า อันนี้เป็นการขัดลบรอยนะครับ นะ นะครับ ขั้นตอนแรกคือการขัดลบรอยนะครับ เนี่ย รถจากหมองๆนะครับสีก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่ ขัดลงนะฮะ เคลือบชั้นผิวนะครับ นี่นะครับคือการเคลือบน้ำยาตัวแรกนะครับนะฮะหลังจากที่ เราได้ ขัดขี้ไคลนะครับหนึ่งแล้วก็ลงเคลือบ ชักเงานะครับแล้วก็มาเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ บ่ายโมง เราจะมาลงตัว เราจะมาตัวลงตัว ISM กันนะครับตัวเคลือบเงาใช่ไหมครับ อ่าเคลือบเงานี่นะครับดูนะครับเข้ามานี่เหลืองๆนะครับตอนนี้รถสวยงามมากนะครับนี่นะฮะ ไล่ดูเลยนะครับ คราบสนิมไม่มีแล้วนะครับนี่ฮะคราบสนิม นะยางมะตอยก็ไม่มีนะครับนะครับ ดูนะครับ อย่างกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ นี่นะครับนี่คือการผลงานของ ร้านตลาดตองแปดนะครับ ซึ่งอยู่ในทีมงานของร้านถาวรออโต้ชอปนะครับนี่นะครับคือกามิกาเซ่นะครับ ครับ
แม็กก็เคลือบแล้ว
นะฮะแม็กก็เคลือบแล้วนะครับดูนะครับแม็ก นะฮะ ชุดนี้เรามีการแถมเคลือบแม็กนะครับล้างห้องเครื่องนะครับนะ เคลือบกระจกด้วยนะครับนี่นะ
แต่อันนี้ยังไม่ได้เคลือบ
นะ กระจกนี้เคลือบเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือกระจกหน้าหน้านะครับน้ำนี่ไหลเป็นทางเลยนะครับ นี่นะครับคือขั้นตอนการทำงานของร้านกลาดตองแปดแล้วก็ร้านถาวรออโต้ช็อปนะครับ นะฮะ เดี๋ยวบ่ายโมงเราจะมาลงอีกตัวหนึ่งแล้วก็จบนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการลงเคลือบ ครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับ ISM นะครับตัว กามิกาเซ่ตัวนี้นะครับนะครับเงาฉ่ำเลยนะครับสำหรับสีตอนนี้กำลังเก็บทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวลงกระจกนะครับก็ตากแดดก็จบเลยนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตาม แปดแปดแปดนะครับกลาดแปดแปดแปดนะครับไว้ด้วยนะครับนี่ครับ เป็นฝาถังน้ำมันนะครับเราก็ทำความสะอาดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นซอกดำๆนี่ฮะ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดเพื่อทำการฟื้นฟูนะครับนี่นะฮะทุกซอกทุกมุมตรงนี้นะครับเราจะทำการเก็บหมดนะครับนี่นะฮะ นี่คือการเคลือบกามิกาเซ่ตัว ท็อปสุดเลยนะครับนี่นะครับนี่คือการทำงานของ อ่าทางร้านนะครับทุกมุมนะครับเราจะขัดหมดทุกอย่างนะครับนะฮะ นี่นะครับเราจะเก็บงานอย่างนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซอกดำๆทั้งหมดนี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอกดำๆหรือว่าอะไรเราจะเก็บหมดทุกอย่าง นะ นี่ครับ เดี๋ยวถึงขั้นตอนการขัดเคลือบเข้าไปในห้องเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับแล้วเรากำลังจะเคลือบห้องเครื่องนะครับใหม่กริบเลยนะครับนี่นะฮะ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับนี่นะฮะ นี่คือทีมงานของ ร้านนะครับ เก็บเช็ดทำความสะอาดภายในนะครับ เช็ดลงเบาะลงทุกอย่างนะครับตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ห้องขัดเคลือบกามิกาเซ่นะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการเก็บทำความสะอาดนะครับ ด้านนอกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ห้อง นะฮะเข้าไปที่ห้องนั้นเพื่อทำการ ขัดฟื้นฟูนะครับนี่นะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน